น้ำเป็นส่วนสำคัญของชีวิต การดื่มน้ำอย่างเพียงพอจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพในหลากหลายอย่าง ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ช่วยในการทำงานของอวัยวะ น้ำมีส่วนในการช่วยการทำงานของหัวใจ ไต และระบบย่อยอาหารให้เป็นปกติ ปรับสมดุลในร่างกาย น้ำช่วยรักษาสมดุลของอิเล็กโทรไลต์และสารอาหารในร่างกาย ช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควบคุมอุณหภูมิ การดื่มน้ำอย่างเพียงพอจะช่วยควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย ช่วยป้องกันการเป็นลมแดดหรือภาวะร่างกายขาดน้ำ บำรุงผิวพรรณ น้ำช่วยผิวดูชุ่มชื่น และลดปัญหาผิวแห้งหรือการเกิดสิว ส่งเสริมการขับถ่าย การดื่มน้ำจะช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี ลดโอกาสการเกิดท้องผูก แล้วดื่มน้ำวันละเท่าไหร่จึงจะเพียงพอ จากสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ และสถาบันแพทยศาสตร์ได้ให้คำแนะนำในการดื่มน้ำไว้ว่า ผู้หญิงควรดื่มน้ำวันละประมาณ 2.7 ลิตรต่อวัน และผู้ชายควรดื่มน้ำวันละประมาณ 3.7 ลิตรต่อวัน ขอบพระคุณที่รับชมวิดีโอของผมจนจบนะครับ หากถูกใจหรือชอบกรุณากดติดตามช่องผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ